ครับ ไปเส้นนะฮะ
ไอ้แอบบ่
เดี๋ยวรอคุณแม่จันลาเนี่ยเพิ่นจะเอา ไอ้ยังก็ <laughs> กินกินหนังกินซาลาเปาแล้วเสียเอา ลิปสติก มาแบ่งให้มะนาว นะครับ ป่าเพิ่นได้โต๊ะใหม่เหรอนี่ เพิ่นเพิ่นซื้อโต๊ะมาให้เจ้า
หืม
โต๊ะกินข้าวนี่
อันอันฝรั่งอ่ะมาให้
ฝรั่งกันเหรอ
ฝรั่งอ่ะเจ้านายของเด่น
อ๋อเพิ่นฝากมาให้เลยมาไว้นี่เลยเหรอพัดลมกับพัดลมใหม่เหรอ
อืมฝรั่งเก่าอันเก่าเพิ่มนะเพิ่นโลอ่ะนะ
อืม อ๋อครับ
มาเลือกอันนั้น
อันอันเก่าของคุณเหรอ ของพ่อเด่น
อืมของฝรั่ง
ของฝรั่ง
เนาะขนมาปั่นเบิดทุกคน
อืม โอ้โต๊ะโต๊ะมามามา
นี่มันรุ่น
วางเทิงพี่ ไม่วางตั้งแล้ว
แล้วมา ก็เอา
เดี๋ยวเอาสาว
นับนี่แม่ลูกห่ำเดี๋ยวว่าแม่มาแม่ยังเมื่อยเมาเอ๋
เอาไปขอไปฝากสแมัทสีนึง สีแดงๆแป๊ดๆเลยอะ
แรงแป๊บแบบสมัคร
สแมัทจักไปใส่ขนาดนัดไว้แล้วได้มือนี่เนาะสแมัทเนาะ นัดสแมัทไว้มือนี่ว่าให้สแมัทมาฟ้อน
ไปซื้อฟอนอยู่ใส่
บอกไปให้พ่อวิอันนั้นนะพ่อวิ
โรงเรียน
อุ้ยศูนย์
พ่อวิศูนย์กับแม่วิบินเพิ่นล้ำ
เอาไปมาฝึกรำ
บอกกันเลยว่าสิให้สแมัทมา
มาฟ้อนใส่
อันนั้น มาฟ้อนใส่
นี่แต่นี่แหละอันนั้น
อืม
ถ้านำกับท่านติ หลายอยู่เนาะ
นี่แหละ แล้วก็ อันนั้นน่ะไม่แต่สีดำๆ
แกข้างๆทีละ อืม
นี่แหละอันที่ว่าสี สีของผู้สาวสีรุ่น
แม่เหลือสีทีนี่
มันจะรุ่นสีแบบนี้
มันอีหยังอะเนี่ย
เอา
ลิปสติกค่ะแหละ
อ๋อมันคือเป็นจังซั่น
เปิดดึงเลยแหละ
อ๋อ
นะไม่แต่แบบอย่างนี้นะ
ปาด เปรี้ยวจี๊ดเลยลองดิ
มาเมีย คนขาวจะบ่กับบ่บ่เข้า
สีนี่มันเป็นสีแบบไปงานศพอะนะ
ใช่
แต่ว่าถ้าทุกมื้อนี่ทาไปงานศพบ่ได้ <laughs> ใส่แมส
เออออฟผมออฟ
อันนี้รีถือโอกาสรีวิวให้เลยนะครับ
นี่สีสีแดงอันนี้ค่ะ
ร้านสตาร์อะไรนะสตาร์ช็อป
ตาชอบ
อ่า
บ้านคนแพง
บ่แม่นบ้านพนแพงเพิ่นอยู่บ้านพนแพงแต่เพิ่นไปเปิดอยู่
อากาศแบบนี้ค่ะ
บึง นี่อย่างก็อำเภอ กุมภาวาปีเหรอ
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
สตาร์ช็อปก็กุมภาวาปีมั้ง
นี่สีนี่สีงามเบอร์นี่
ผมก็บ่แน่ใจว่าอยู่ไสเนาะร้านสตาร์ช็อป
มันจะเป็นเบอร์อยู่
อืม
ละมันเป็นเบอร์มัน
ตรงลิปสติก ป่ะเพิ่งเคยเห็น
อันนี้
สีแบบนี้
นี่
อันนี้แดง
นี่แต่
<laughs> แดงเลือดหมู
อันนี้อันนี้อยากออกเรื่องหมู
อันนี้อันนี้คืออะไร
อืม
นี่ก็ลิปสติกเหมือนกัน
ลิปสติกคือกัน
ไม่หมายความว่าสีอย่าง
งามสีนี่ฮะนี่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 
อืม เออมีประกายแบบ
นี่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 
โอเคเลยสวยเลยนะ
ใช่
<laughs>
แต่ยังว่าเพื่อนให้ให้อย่างละอันสองอันแบบนี้นะ
เออ เออ ถ้าของเจ้าได้ใส่เจ้าต้องเป็นแดงแป๊ดๆเหรอ
ดำนี่แหละนี่แหละนี่แหละใส่คำพูเท้าเม็ดมะขามมาเมียว
อ๋อ อืม
ไปสิแหละอันแดงหลาย
อันนั้นได้สมันมีมีแบบเป็นแท่งๆค่ะเด็ก
อันแห้งหันเอาอยู่ปะ
มันเป็นแท่งแดงๆมันเป็นแดงๆไหมเนาะ
งามนะ มันสีชมพูสีแดงสี
อ๋อ มีแดงแป๊ดๆให้สแมัทอยู่
มี
ว่าบอกได้ให้เพื่อนไปส่งไปให้อีนะเนาะ อันนั้นน่ะ
ดูดอก
เออสาวบิ๊ก
อันนี้สวย
อืม หมดแล้วยังก็เอาออกเลย
เอาก็ใส่ไว้ในนี้
เพราะ ร้อยกว่าทุกอันนะครับ อืมถ้าผู้ใดอยากไปซื้อนะก็ไปได้เดี๋ยวร้านสตาร์ช็อป ที่
เอาทุกอันได้ไหม
เอาดิเอาเลยเพื่อนให้เอาแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ร้านสตาร์ช็อปนะครับอำเภอกุมภาวาปีบ่ผมบ่แน่ใจนะที่เพื่อนส่ง เครื่องสำอางมาให้คุณแม่เนาะมื้อนี้เพื่อนก็เลยเอามาแบ่งให้มะนาวไปใช้นะครับ เลือกเอาตัวใดอะไรที่ว่าเธอคิดว่ามันโอเคสองอันเหรอ
นี่นะมีแต่สีแบบนั้น
สองสีเหรอ อันนี้อาจจะเอาคืน เหรอ เอาคืนมันเป็นสีเพื่อนอันนี้อันนี้มันเป็นสีเจ้าแล้วเหรอสีชมพูแบบนี้
นี่นะ อืมเป็นอะไรบุ
แม่เหรอ อ่ะแล้วมันแก้จังไหนนี่
ดึงออกเลยแล้ว
สาวแก้แก้ให้เบิ่งดู อีคิวมาทาเบิ่งดูอีคิว
นี่
ฮะ
นี่
อ่ะเร็วทาปากให้อีคิวเร็ว
มันมัน
มันแป๊ดเลยอะ
อืมเป็ดกันยังวะ
อ่ะทาให้อีคิวเบิ่ง
อะดี
อืม
เว้นปะ
แม่นป่ะ
เฮ้ยอย่าไปเซ็ตเสื้อผ้ามันเซ็ต
ไอ้บ้านี่อีคิว
อืม
เออหันหน้ามาเบิ่งดู
อันน่ะเห็นบ่ผู้สาวใส่ได้ยังวะ มันแดงเกินเนาะนางเนาะ
ไอ้บ้านี้ไอ้บ้านี้
มันชมพูเกินอันนี้ก็ส้มก็ส้มเกินไปสินะเลือกอะไรไหม
อันไหนหันหน้ามาเบิ่งยิ้มอ่าสวยเลยอีคิวสวย
เอาวันนี้
อืมเอาตัวสีนั้นแล้วก็อันนี้เอาเลยอันนี้ตัวนี้มันงาม
อืม เพื่อนเอาสีม่วงสองอันอ๋อ เลยเอาไปเลยอันนี้
นี่เหรอ
เสียวเหรอ
เอาสีส้มนี่ขอสีส้มนี่ให้สแมัทเอา
อันนั้นแหละ
เออ
อืม
เจ้ากี่อัน
สองอัน
สาม
อือฮึไหม
สองอันเหรอ
อืม
อืม
เอาอันนี้คือไม่เอาสารนี้มันก็สีสวยได้ละให้ปะ
อ๋อ
อืมลองเบิ่งดิล่ะ
แล้วแต่
มันเป็นประกายเพชรบ่แม่นเหรอ
ฮึ
ตัวเล็กใส่ที่เป็นประกายเพชร
ตัวใด
ที่เออนี่เลย
อันนี้แน่นี่นะ
ตัวท่าลงมือนี่
ทาเบิ่งดู
หมอบอกกล้าท่าดอก
หาลองทาเบิ่ง
พวกแต่งงาน
อืม
แดงปิดอย่างเสนะ
เป็นแบบประกายเพชรอ่ะ
เดี๋ยวบ่เห็นแล้ว
เราสิคือค่ะเราคนขาว
อืม
เราคนน้อยผิวแบบนี้ก็คือก็สิว่าฮะ
อืม ไหน มันดีแล้วว่ามันสวยนะ เออ
มันจะมีอีกคำบอกเอาปากกายหันแดงแดงแดงแบบบวกกับปากกายก็ได้
อืม มันโอเคเลยอ่ะ
ใส่เบิ้ง
เห็นเหรอ แต่แดงเลือด
นั่นดิเห็นบ่ฮะ
เออ
เรายังว่าเราคือกันยังว่าฮะเราท่าหันคำคนขาวเนาะ
เปรี้ยวเกินเหรอ
เลี้ยวเบิ่งจังซี่คือบ่ขาบ่แดงได้เวลาทาได้มันแดงแม่หัน
เออ มัน เอาไหม โอเค
เอาแม่นี่เอา
ปกติก็ไม่ได้ใช้หรอกใส่แต่แมส
บ่มันเวลา
โอเคครับ
นั่นเฮาก็ได้ใส่มัน
ขอบคุณร้านสตาร์ช็อปนะครับที่ส่งมาให้เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิให้เพื่อนแต่งหน้าให้มะนาว แล้วก็สิมาเบิ่งเพื่อนแต่งหน้าเพื่อนสิใช้ อีอย่างเนี่ยสิ่งที่เพื่อนส่งมาให้ได้ใช้เพื่อทัวร์เนาะ
แม่น
อืมโอเคครับเดี๋ยวมื้อหลังให้เพื่อนพักผ่อนก่อนแล้วสิ ให้เพื่อนแต่งหน้าให้
จะเอาตัวใดไปให้
มะนาว เอาสีเป็นสีส้มฮะ
เอาสีส้ม
อืมหรือจะใช้เหรอรู้สีตะ
บ่ใส่แล้วยังมาให้เอามาเอานั่นน่ะ
เอาเอาไปให้มันไปเลยสะ เนาะ โอเคอันนี้เอาคืน เอาไปให้คนอื่น
สีผู้เฒ่า เบิดแล้วบ่ให้ไผเอาไว้ถ้าแต่ง
สีพระดำ อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวรอบหน้า
เอาให้น้ำกัน
รอบหน้าเดี๋ยวเพื่อนสีส่งมาให้อีกเนาะเดี๋ยวก็
แมน
ค่อยนั่นอีกเพื่อนบอกอยู่ว่าเพื่อนสีส่งมาให้เดี๋ยวให้เพื่อนว่างๆก่อน นะ โอเคขอบคุณคุณแม่ขอบคุณนี่คิวก่อนบ๊ายบาย
คุณจ้า
ขอบคุณคุณแม่จันลานี่ครับที่ เอาลิปสติกจากร้านสตาร์ช็อปนี่ครับที่เพื่อนส่งมาให้รอบก่อน
เพราะว่าเพิ่นงามเด้ก็สิสะอ่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาให้เพื่อนแต่งหน้าให้มะนาวรอบหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า
ค่ะ
สิเป็นจังไดนะครับฝากทุกคนติดตามเนี่ยเดี๋ยวให้คุณแม่จันลา
ค่ะ
แต่งหน้าให้
ฮันดี
อีคิวเหรอ
ฮันดีเลียวไปฮันดี
แต่งหน้าให้อีคิวหรือแต่งหน้าให้มะนาว
แล้วแม่สิทาแล้วเนาะ
ใส่เซอร์บัง
แม่เฒ่าแล้ว เวลาทาแล้วมันสีแดงกันยัง
<laughs> เออ แป๊ดเลยจริงๆแซ่บ
แน่นอนคนขาวแล้ว
งามอยู่งาม
น้อยๆนึงกระแดงอยู่นะ
งามอยู่แปลว่า
นะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
แต่ว่าได้ใส่ตะเม็ดนี่ที่มันไม่ได้โชว์ลิปสติก
เออทาทางนอกสันเนาะ ไปะมาก็ได้อีคิวบ๊ายบายั
คร บบ๊ายบายเอาเอาละบ่ละ
สวัสดีครับ ออกมาพี่ออกมาพี่ออกมาพี่
เอาละแม่นี่นี่นี่
เออสิเอาอยู่นะเพื่อนออกมายืนก่อน
โอ้
ปิดท้ายเดี๋ยวเพื่อนออกมาเลย
<laughs>
ป่าเมื่อวานนี้เพื่อนไปถ่าย เอ็ม วีคลิปอีคิวเข้ามาเออ
ได้
โอเคนี่ครับรักต่างวัยครอบครัวแม่จันลามือนี่บ๊ายบายเหมือนกันด้วยครับสวัสดีครับ